แล้วเพิ่งพ้นโทษออกมาไปหาสมัครงานที่ใหม่ปรากฏว่าเฟลคือร้องไห้เลยว่าเป็นเพราะฉันเพิ่งพ้นโทษมาใช่ไหม
พอเราออกมาเราไม่มีทุน เราคิดได้ว่าอยากทำอย่างนู้นอยากทำอย่างนี้แต่มันไม่มีทุนมันต้องใช้ทุนกับทุกอย่าง
สังคมสมัยนี้ถึงจะออกสื่อออกประกาศคมๆว่าพร้อมที่จะให้โอกาสพร้อมที่จะให้อภัยพร้อมแต่จริงๆโลกของความจริงมันไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าทุกคนคิด
เราต้องปรับตัวต้องพร้อมออกมาสู้กับโลกภายนอกต่อเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้รับการยอมรับจากสังคมตรงจุดที่เราอยู่ได้มากน้อยแค่ไหน
สถิติของผู้ต้องขังในเมืองไทย ล่าสุดเนี่ยน่าจะประมาณ 260,000 คนต่อปี บางปีเนี่ยขึ้นไปถึง 300,000
พอถึงเวลาถึงกำหนดว่าปล่อยตัวพี่ๆเหล่านั้นพบกับสภาพแวดล้อมที่มองเขาด้วยความระแวงไม่ให้โอกาส มันก็จะกลับไปสู่วงจรเดิม
สถิติการกระทำผิดซ้ำเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ ปีแรกเนี่ยอยู่ประมาณ 15% ปีที่ 2 25 ปีที่ 3 ไปถึง 35 นะครับพูดง่ายๆคือออกมา100 คนเนี่ยกลับไป 35 คน เราเนี่ยพยายามจะลดตรงนี้
สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับผู้ที่พ้นโทษได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเกิดร่มใหญ่ต้องเรียกว่าเป็นโรงเรียนตั้งต้นดี Restart Academy
ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการ flagship ที่เป็น sandbox ของ TIJ
เรื่องของการฝึกอาชีพเฉพาะทางระยะสั้น ให้เขาได้ทำงานจริงนะครับ เรียกว่าเป็น on the job training
ผ่านกลไกการฝึกอาชีพ การเสริมความพร้อมด้านจิตใจ ให้เขาได้มีความแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นสมาชิกที่มีคุณภาพของสังคมได้อีกครั้งหนึ่ง
เริ่มจากการคัดเลือกผู้เข้าโครงการ เรารับทุกเคสจะเกิดคดีอะไรก็ตาม ผิดกี่ครั้งก็ได้นะครับ เพราะว่าเราอยากให้หยุดที่นี่และตั้งต้นใหม่ที่นี่
ก็หลักๆครับเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่เป็นส่วนการทำงานกับส่วนที่เป็นโรงเรียนช่วงเวลาปกติที่ต้องให้บริการลูกค้าครับเขาได้เข้ามาทำงาน food court ทั่วไปเลยครับก็คือได้ตั้งแต่เตรียมอาหารบริการลูกค้าขายอาหารช่วงเย็นก็จะมีระบบของการมี classroom มีห้องเรียน
วิชาต่างๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของการประกอบธุรกิจด้วยตัวเองนะครับ เรื่องของการพัฒนาจิตใจพัฒนาตัวเอง บางทีเนี่ยเป็นนันทนาการนะครับให้เขาผ่อนคลาย
แล้วก็พิจารณาจากความต้องการของเขาว่าเขาสนใจอยากเรียนเรื่องอะไรเพิ่มเติมเราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่เขาเป็นเจ้าของร่วมกับเรา เราเป็นโครงการเป็นโรงเรียนเนาะมันมีประโยชน์ในเชิงของการสร้างโอกาสการสร้างทรัพยากรบุคคลอยู่แล้วเรื่องประโยชน์ของการเงินเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลัก เราก็อยากให้ผู้บริโภคได้ของที่ดีในราคาที่ถูกก็เลยเป็นที่มาที่ตั้งให้ทุกร้านนะครับราคาตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่35 บาท
ครัวตั้งต้นดีสวัสดีครับรับอะไรดีครับ
มุมของธุรกิจตอนนี้ที่ TIJ ช่วยไว้เนี่ยไม่ต้องเสียค่าเช่าเนี่ยทำให้มันยังพอมีกำไรและเริ่มมานะครับจะได้พัฒนาธุรกิจตัวอื่นได้
บางทีผมก็ท้อไหมท้อเหนื่อยไม่เหนื่อยแต่พอผมมาเจอ ลูกค้าคนหนึ่งเงี้ยพอมาปุ๊บเขามาทุกวันเงี้ยเรามีความรู้สึกว่างั้นเราจะหยุดแค่ตรงนี้ไม่ได้งั้นเราต้องทำเราต้องไม่ท้ออะไรเงี้ย
ยิ่งเจออุปสรรคยิ่งชอบ มันก็ได้ฝึกตัวเราเองให้หัวไวให้เรียนรู้ได้
เพราะเราคิดอยู่แล้วว่าโอเค3 เดือนเนี่ยฉันจะอดทนเอาเพื่อเงินสักก้อนหนึ่งที่ฉันจะต้องไปเปิดร้านของตัวเอง
ลูกค้านะครับก็ feedback ก็ค่อนข้างดี มีคนมาอุดหนุน หน่วยงานที่มาทำกิจกรรมกับ TIJ ที่ได้มาใช้บริการก็ประทับใจ
เขาเป็นผู้ก้าวพลาดแต่เราไม่ขายเรื่องนี้เราไม่ได้ขายดราม่าว่าต้องให้โอกาสมาช่วยกันหน่อยไม่เลยก็บอกทุกคนเลยว่าลูกค้าที่มากินเนี่ยเขากินเพราะว่าพี่ทำอาหารอร่อยอยากให้เขาภูมิใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยฝีมือเขาเอง
ยำมาม่าใส่จานฮานี่นะคะ
โรงเรียนตั้งต้นดีเป็นโรงเรียนในการเปลี่ยนชีวิตคน ความสำเร็จของเราก็คงจะมองไปที่พี่ๆที่เข้ามาในโครงการหากกระบวนการที่เราพยายามจะทำมาเนี่ยนะคะมันมีประสิทธิภาพที่ดีพอเนี่ยสิ่งที่เขาควรจะได้รับกลับออกไปก็คือว่าทักษะในการประกอบอาชีพเราอยากจะเห็นเขามองตัวเองในภาพใหม่
สิ่งที่เราสังเกตเห็นคือพี่น้องเราเริ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้นยอมรับในชีวิตมากขึ้นแล้วสุดท้ายยอมรับตัวเองให้อภัยตัวเองแล้วก็ให้เกียรติตัวเองมากขึ้น
เรามีความภูมิใจว่าเราไม่ได้เป็นคนด้อยค่าเพราะถ้าคนเราอ่ะได้ลงมือทำได้มีงานทำเงี้ยเราก็ย่อมรู้สึกว่าเออเรามีคุณค่านะ
หนูอยากให้สังคมเขาให้โอกาสกับผู้พ้นโทษให้มากกว่านี้ผู้พ้นโทษบางคนอ่ะเขาอยากได้โอกาสตรงนั้นจริงๆค่ะ
พี่ได้โอกาสจาก TIJ ให้พี่และพี่พร้อมเนี่ยออกไปพิสูจน์ให้คนข้างนอกเห็นว่าถึงแม้พี่จะเป็นผู้ก้าวพลาดแต่พี่สามารถกลับมายืนในสังคมให้สังคมยอมรับในบทบาทของตัวพี่ได้
ตั้งต้นดีคือเหมือนเรามาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ทีแรกผมก็งงไหมเขาตั้งกับชื่อโรงเรียนนี้จนเราได้เข้ามาสัมผัสได้เข้ามาเรียนเราถึงได้รู้ไงว่า เขาตั้งชื่อไม่ผิดจริงๆอย่างเงี้ย
คนที่อยากจะเข้ามาเคยก้าวพลาดแล้วไม่มีงานเชิญชวนครับมาได้เลยมาที่โรงเรียนตั้งต้นดีนะครับมาตั้งต้นกันใหม่อยากจะเปลี่ยนเส้นทางใหม่มาที่เรา
ร่วมกันสร้างระบบนิเวศใหม่ที่ทำให้สังคมอยู่ร่วมกันได้ และผมเชื่อว่าทำได้แบบนี้มันจะปลอดภัยยั่งยืนจริงๆ